สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 30 เมษายนอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้มาดูพรีวิวนะครับลิเวอร์พูลบุกไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมาดูความพร้อมแบบจัดเต็มกันนะครับรวมไปถึงเรื่องราวสถิติของติอาโก้และชูอาเมนี่เป็น 2 คนที่เป็นเซียนเกมรับของยุโรปในปีนี้นะครับรวมไปถึงเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลสนใจอูนาลเดี๋ยวมาติดตามในข่าววันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ ซูซูกิ ซูเปอร์เซอร์ไพรส์ ดีล ใครที่ต้องการออกรถยนต์ซูซูกิทุกรุ่นวันนี้ ถึงวันนี้นะฮะวันสุดท้ายแล้ววันที่ 30 เมษายนนะครับมีโปรช่วยผ่อนสูงสุดนาน 10 เดือนขับฟรี 120 วันส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่งกว่า 50,000 บาทวันสุดท้ายแล้วไปที่โชว์รูมทั่วประเทศได้เลยนะครับ รวมไปถึงพรีเมียมคราฟต์พิซซ่านะครับนิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง 400 ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพมหานครเนี่ยมีหลากหลายสาขานะครับแล้วก็มีสาขาใหม่ด้วยนะครับที่ นครปฐมหลังองค์พระนะครับก็ไปได้เลยโทรสั่ง Delivery 02 105 4555 การันตีความอร่อยสั่งกินกลับบ้านกันได้ มาดูไล่เรียงข่าวสารกันเลยนะครับในวันนี้ ที่นำมาฝากเพื่อนๆนะครับเริ่มต้นกันที่ โปรแกรมการแข่งขันกันก่อนนะครับลิเวอร์พูลเตะในวันนี้ครับวันเสาร์ ในเวลาคู่แรกเลยนะครับ 18:30 น.นะครับถ่ายทอดสดทาง True Vision Football True Premier League Football HD 1นะครับก็ไปหาดูกันได้แล้วก็ลิเวอร์พูลจะได้เตะก่อนนะ แมนซิตี้เตะคู่ดึกในวันเดียวกับเรานี่แหละแมนซิตี้จะบุกไปเยือนลีดยูไนเต็ดเล่นเกมเยือนเหมือนกันทีนี้มาดูกันที่ตารางคะแนนครับลิเวอร์พูลแน่นอนถ้าชนะก่อนก็จะ ทำแต้มหนีห่างแมนซิตี้ขึ้นไป 2 แต้ม นะก็ถือว่าเป็นการโยนความกดดันด้านจิตวิทยาได้ดีเลยทีเดียวถ้านำได้ก่อนส่วนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยตอนนี้สถานการณ์ของพวกเขาเนี่ย จากตอนก่อนที่เอ็ดดี้ฮาวจะมาเนี่ยโอ้โหนิวคาสเซิลอยู่อันดับที่ 19 ปัจจุบันจากที่ 19 ขึ้นมาที่ 9 นะครับชนะได้อย่างต่อเนื่องเลยนะฮะแบบฟอร์มดีมากมีแพ้ไปบ้างอะไรบ้างแต่ส่วนใหญ่ฟอร์มใช้ได้เลยแล้วก็ 4 เกมหลังสุดของนิวคาสเซิลชนะรวดด้วยนะฮะดังนั้นประมาทไม่ได้เหมือนกันนะทีนี้มาดู head to head หรือว่าสถิติการพบกันของทั้ง 2 ทีมนะครับนัดแรกของซีซั่น ตอนนั้นเนี่ยเราเอาชนะนิวคาสเซิลไป3-1นะครับ แล้วก็ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นเนี่ยปีที่แล้วเราเสมอนิวคาสเซิล2นัดเลยแต่ว่าถ้านับโดยภาพรวมในการเจอกัน6เกมหลังสุดลิเวอร์พูลชนะได้4เสมอ2นะส่วนฟอร์มการเล่นเนี่ยแน่นอนนิวคาสเซิลเมื่อกี้พูดไปแล้วว่าเจ้าบ้านเนี่ยเขาชนะมา4เกมรวดเช่นเดียวกับลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลก็ชนะ4เกมรวดแต่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยถ้านับรวมทุกรายการเนี่ยก็ไม่แพ้ใครมา11เกม ทีนี้มาดูสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมนะครับขอเริ่มกันที่ฝั่งลิเวอร์พูลกันก่อนนะครับ ก็เจนคล็อปอัปเดตครับมี3คนที่น่าจะยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้นะฮะ เอาคนที่พลาดแน่ๆเลยนะครับก็เป็นทางด้านของโรเบโตฟิมิโน่นะฮะคนนี้นะเพราะว่าเจนเขาบอกว่าฟิมิโน่เนี่ยจริงๆไม่ได้เจ็บอะไรรุนแรงเลยนะ ซึ่งทุกข้อบ่งชี้ก็บอกแบบนั้นแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยเหมือนกับว่าฟิมิโน่ต้องใช้เวลาพักฟื้นนานกว่าที่เราคิดเอาไว้นิดนึงดังนั้นเนี่ย เขาจะไม่พร้อมสำหรับเกมวันพรุ่งนี้นะ แล้วก็เขายังไม่ได้ซ้อมกับทีมเลย แล้วก็ต้องมารอดูกันว่าจะมีการชี้แจงจากทีมแพทย์อะไรอีกไหมว่า เขาจะกลับมาช่วงไหนก็เดี๋ยวรอติดตามกันอัปเดตอีกทีหนึ่ง ส่วนอีก2คนที่ก็น่าจะพลาดนะครับนั่นก็คือซิมิการ์ดกับเคอร์ติสโจนนะ โดยทั้ง2คนเนี่ยก่อนหน้านี้จำได้ไหมครับเกมที่เจอกับบีเรอัลซิมิการ์ดไม่ได้ซ้อมคือมีอาการป่วยนะเช่นเดียวกับเคอร์ติสโจนด้วยป่วยกันเล็กน้อยนะครับซึ่งในรายของซิมิการ์ดเนี่ยคล็อปบอกว่ากลับมาซ้อมได้ตั้งแต่วันพฤหัสบดีแล้วนะส่วนโจนเนี่ยพฤหัสยังไม่ได้ซ้อมแต่วันศุกร์เนี่ยคล็อปไม่ได้บอกนะว่าวันศุกร์โจนซ้อมได้หรือยังแต่เอาเป็นว่าทั้งคู่ป่วยเล็กน้อยแหละ ซึ่งเอาง่ายๆ2คนนี้อาจจะต้องเช็คความฟิตนิดนึงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นตัวสำรองนะก็คงจะไม่ได้ถึงขั้นว่าโอ้โหเพิ่งหายป่วยมาแล้วฟิตเป็นตัวจริงได้เลยผมว่ายังไม่ใช่ขนาดนั้นอย่างเก่งก็อาจจะมีชื่อกลับมาเป็นสำรองแต่ก็รอดูด้วยกันในคืนนี้ ส่วนฝั่งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยก็มีตัวเจ็บค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคาร์ลัมวิลสันนะครับคีแลนทิปเปียไรอันเฟเซอร์นะครับพวกนี้บาดเจ็บนะเช่นเดียวกับคนอื่นๆนะครับพวก ไอแซคเฮเดนจาบาริสคีแลนคาร์นี่ก็บาดเจ็บนะครับเรียกได้ว่าหายไป6ตัวสำหรับฝั่งนิวคาสเซิล ทีนี้มาดู 11 ตัวจริงที่คาดของทั้ง 2 ทีมนะครับจากเว็บไซต์ WhoScored นะครับก็ ฝั่งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเจ้าบ้านนะครับมาเล่นในระบบ 4-3-3 นะครับดูราฟกาเป็นผู้รักษาประตูแนวรับมีแดนเบิร์นกับจามาลรัสเซลแบ็กซ้ายเป็นแมตต์ทาร์เก็ตแบ็กขวาเป็นคาฟนะ เอมิลคราฟส่วน3มิดฟิลด์เนี่ยเป็นโจวิลร็อกจอนโจเชลวี่แล้วก็บูโน่กิมาไลส์นะครับส่วน3แนวรุกนะครับเป็นแซงแม็กซิแมงโจลิงตันแล้วก็อัลเมรอนนะนี่คือตัวที่คาดจาก WhoScored นะส่วนของลิเวอร์พูลเราเนี่ยคาดว่าอาริซงเบเกอร์เฝ้าเสาตามปกติฮะส่วนคู่เซนเตอร์เนี่ยเขาเชื่อว่าอาจจะมีการ rotation นะ WhoScored เขาเชื่อแบบนั้นว่าอาจจะเปลี่ยนมาเป็นโกเมสยืนคู่กับมาติปคือถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยพักทั้งโกนาเต้แล้วก็พักทั้งอาริซงเลยนะซึ่ง อย่างที่เคยพูดไปหลายทีแล้วว่าเกมกับนิวคาสเซิลมันสำคัญมากฮะเพราะว่า มันสำคัญที่ว่าลิเวอร์พูลต้องผ่านให้ได้เลยนะมันไม่ง่ายนะเพราะว่าลิเวอร์พูลพักน้อยมากคือปกติก็น้อยอยู่แล้วไอ้แบบพัก3วันเตะทีแต่ว่ารอบนี้พักไม่ถึง3วัน พักแค่2วันครึ่งเพราะเราเพิ่งเตะมาวันพุธแล้ววันเสาร์ดันมาเตะคู่แรกตามเวลาอังกฤษก็คือเที่ยงครึ่งนะฮะ แบ็กซ้ายขวาเทรนต์อาร์โนกับโรเบอร์สันนะฮะ ส่วน3มิดฟิลด์นะครับเขาเชื่อว่าน่าจะเป็นเฮนเดอร์สันฟาบินโญแล้วก็นาบี้เกอิต้าซึ่งเกอิต้าน่าจะได้เล่น ก่อนเตียโก้นะคือเตียโก้น่าจะได้พักบ้างส่วน3แนวรุกเนี่ยซาร่ามาเน่แล้วก็โชต้านะครับโชต้าน่าจะได้กลับมาเป็นตัวจริงนี่คือตัวที่คาดส่วนในมุมมองของผมเนี่ยจริงๆผมแสดงความเห็นที่อาจจะต่างจากนี้ไปว่าจะจัดทัพแบบไหนเนี่ยลองไปดูได้ใน stream เกม FIFA Online 4นะฮะที่ผมทำเอาไว้นะเนี่ยเดี๋ยวลองเข้ามาดูในช่องของผมนะ นี่ นะผมทำ stream เกมเอาไว้เนี่ยก็มาดูได้อันนั้นผมจะจัดตัวไม่เหมือนกับที่ WhoScored จัดนะส่วน หลังจบเกมเช่นเดิมนะครับหลังจบเกมกับนิวคาสเซิลเนี่ยก็สามารถมาพูดคุยกันนะนัดเลยนะฮะ บอลเตะกี่โมงนะ 18:30 น.ใช่ไหมบอลจบก็ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะ 2 ทุ่มครึ่งก็มาเจอกันที่ช่องของผมนี่แหละไลฟ์สดหลังเกมนะครับ ทีนี้จากเรื่องราวเกี่ยวกับ ความพร้อมไปหมดแล้ว ทีนี้มาดูบทสัมภาษณ์ในแง่อื่นๆที่เมื่อวานนี้เจอร์เก้นคล็อปสัมภาษณ์ไว้หลัง ก่อนเกมนะฮะสัมภาษณ์ไว้เมื่อวันศุกร์ในการแถลงข่าวก่อนเกมเจอนิวคาสเซิลหลายเรื่องน่าสนใจมาก นักข่าวถามเจอร์เก้นคล็อปนะครับว่าอนาคตของสโมสรลิเวอร์พูลหลังจากนี้มันเป็นยังไงบ้างนะกับสิ่งที่ ในสิ่งที่ได้ลุ้นอยู่ในซีซั่นนี้แล้วก็ถัดไปจากซีซั่นนี้ด้วยเขาบอกว่า เราอยู่ในที่ที่เราต้องการอยู่นะแล้วมันก็รู้สึกเหมือนว่า เราอยู่ท่ามกลางบางสิ่งและอยู่ท่ามกลางนะและมันยังไม่ใช่จุดจบด้วย และเมื่อคุณอยู่ท่ามกลางเนี่ยเราก็ย่อมต้องการที่จะรู้ว่าตอนจบเราจะไปถึงไหนกันเราจะสู้ไปด้วยกันและหวังว่าตอนจบเนี่ยมันอาจจะเป็น ตอนจบที่ฟ้าสดใสอ่ะ sunny place อะไรอารมณ์แบบนั้นนะ เป็นที่ที่มีฟ้าสดใสก็คือแบบ หวังว่ามันจะ happy นะอันนี้คือ บทสัมภาษณ์อันแรกอันต่อมาฮะ ถูกถามถึงเรื่อง ถึงเรื่องการต่อสัญญาของคล็อปเนี่ยนะคล็อปคุณต่อสัญญาเนี่ยมันมีผลต่อตลาดซื้อขายไหม และมันมีผลต่อนักเตะที่กำลังจะคุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่ด้วยหรือเปล่านะคล็อปก็ตอบคำถามไว้ดังต่อไปนี้นะ เขาบอกว่า แน่นอนในแง่ของการ ถามว่ามีประโยชน์ต่อการซื้อตัวเข้ามาใหม่ไหมเขาบอกว่ามัน make sense มันมีประโยชน์แน่ๆ กับการที่ผมต่อสัญญาเนี่ยเพราะหลายๆคนนักเตะหลายๆคนที่จะย้ายมาสู่ทีมใดก็ตามนักเตะเหล่านั้นเนี่ยก็ต้องการรู้อนาคตข้างหน้าว่าเฮ้ยถ้าย้ายไปสโมสรแห่งนี้เนี่ยแนวทางเป็นอย่างไรอนาคตเป็นยังไงแล้วการที่ผมต่อสัญญาเนี่ยมันเหมือนอนาคตมันนิ่งไงอนาคตกุนซือนิ่งซึ่งมันดีต่อตลาดซื้อขายเราไม่สามารถที่จะการันตีความสำเร็จได้หรอกมันไม่มีใครการันตีว่าเฮ้ยมาปุ๊บ สำเร็จแน่ๆแต่สิ่งที่การันตีให้กับนักเตะทุกๆคนที่จะย้ายมาได้ก็คือเรามีความมั่นคง นะ แล้วก็ แม้ว่าจะอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากในยุคโควิดแบบนี้แต่เรามีความมั่นคง เราการันตีสิ่งสำคัญต่างๆนานาให้กับนักเตะได้นี่แหละ ผมถึงคิดว่าทำไมการต่อสัญญาในช่วงนี้ที่ผมประกาศต่อสัญญาเสร็จเนี่ย มันถึงเป็นช่วงเวลาที่ถูกต้องที่สุดแล้วใช่ที่สุดแล้วสโมสรเนี่ยแม้อาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบนะแต่ สโมสรเราเนี่ยก็คือสโมสรที่ดีที่แข้งหลายๆคนก็ควรย้ายมาร่วมงานเหมือนกันเราอยากจะนำเสนอในเรื่องของอารมณ์ร่วมของเราเราอยากนำเสนอในความตื่นเต้นที่พวกเราจะมอบให้กับเขาได้นี่คือการเริ่มต้นเท่านั้น เราสามารถบอกพวกเขาได้เลยว่ามันเป็นแค่เพียงการเริ่มต้นนี่คือแผนงานระยะยาวแล้วเรายังสามารถพัฒนาไปต่อได้อีกไกลนะอันนี้คือเรื่องแรกที่คล็อปพูดเกี่ยวกับเรื่อง เกี่ยวกับตลาดซื้อขายว่าน่าจะเป็นผลดี นักข่าวถามต่อไงว่าแล้วเกี่ยวกับนักเตะที่จะต่อสัญญาล่ะ นะเรื่องนี้คล็อปบอกว่า จริงๆคล็อปก็เหมือนพูดว่าแอบหวังแหละว่าถ้ามันมีผลดีต่อนักเตะที่ต่อสัญญาได้มันก็ดีไปแต่คล็อปเองก็เชื่อว่า มันไม่ได้เป็นโหส่วนสำคัญที่ว่าจะทำให้นักเตะตัดสินใจต่อขนาดนั้นเพราะนักเตะก็มีความคิดของตัวเองนะครับ นะเขาบอกว่า ถ้าถามว่าการต่อสัญญาของผมมีผลดีต่อการต่อสัญญาของนักเตะคนอื่นๆในทีมไหมอย่างเช่นซาร่าเนี่ย ผมคิดว่าคำถามเนี้ยคุณควรไปถามนักเตะมากกว่านะแต่ที่แน่ๆในส่วนของผมเนี่ยผมบอกได้แค่ว่าผมเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพวกเขา ชีวิตคนเราเนี่ยมีสิ่งสำคัญหลายอย่างที่ต้องคิดถึง คือไม่ใช่แค่ว่า ไม่ได้มองอย่างเดียวหรอกว่าเฮ้ยใครเป็นผู้จัดการทีม แต่อย่างน้อยการได้รู้ว่าใครเป็นผู้จัดการทีมการได้รู้ใครเป็นสตาฟโค้ชมันก็สำคัญเพราะคุณก็รู้ว่า เพราะคุณรู้ดีอยู่แล้วเนี่ยถ้าคุณอยู่กับเราต่อคุณจะเจอกับอะไรคุณจะได้ร่วมงานกับเรายังไงนะแต่ถ้าคุณเล็งที่จะย้ายไปที่อื่นบางทีคุณก็ไม่ได้ว่ารู้ลึกขนาดนั้นหรอกนะโลกของฟุตบอล มันไม่มีอะไรการันตีได้แน่นอน 100% หรอกแต่สำหรับตัวผมผมอยาก จะอยู่กับสโมสรไปอีกยาวๆแล้วเนี่ยมันเป็นสัญญาณดีๆไงแก่พวกนักเตะที่กำลังคุยสัญญาด้วยแต่ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าเฮ้ยการต่อสัญญาของผม มันจะทำให้นักเตะต่อสัญญาชัวร์ 100% มันคงไม่ใช่แบบนั้นเพราะสุดท้ายนี่มันคือชีวิตของพวกเขา คือชีวิตของนักเตะเอง เราแค่การันตีให้ได้ว่าเฮ้ยถ้าอยากอยู่กับสโมสรแห่งนี้เนี่ย พวกเขาจะได้อะไรจากเรา คาดหวังอะไรได้บ้าง ส่วนถ้าจะมีการย้ายอะไรเกิดขึ้นเนี่ยคล็อปก็บอกว่า ไม่ซีเรียสนะมันเป็นเรื่องปกติของวงการฟุตบอลผมเจอมาเยอะ นักฟุตบอลคนหนึ่งเนี่ยมีอาชีพได้ยาวๆอยู่ก็ประมาณสัก15ปีทุกวันนี้เนี่ย มีนักเตะเก่าหลายๆคนที่เคยร่วมงานกับผมนะไอตอนย้ายก็ย้ายในช่วงเวลาที่แบบ อะไรว่ามาย้ายในช่วงนี้แต่สุดท้าย เราก็จากกันแบบมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เรายังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอีกหลายคนเลยที่ย้ายออกไปที่แบบ นับตั้งแต่ตอนอยู่ดอร์ทมุนด์อะไรแบบนั้นเลยนะ เราก็แค่ต้องรับมือถ้านักเตะจะย้าย นะ แค่ต้องรับมือแล้วก็ต้องมาดูว่าเอ้ยใครอยากได้แล้วก็ค่าตัวเท่าไหร่ที่ยื่นเข้ามา แต่ถ้าตลาดปิดแล้วคุณจะมาบอกย้ายผมไม่ให้ย้ายนะคุณต้องย้ายภายในตลาดเท่านั้น เรา ต้องตัดสินใจให้ถูกต้องที่สุดนี่ฮะคล็อปพูดถึงโอ้โหไปอย่างละเอียดเลยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ผมว่าละเอียดอ่อนมากๆนะ อ่ะยังมีอีกหลายเรื่องที่น่าสนใจนะฮะมาดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าเกี่ยวกับนิวคาสเซิลบ้างเพราะเดี๋ยวเจอกับเอ็ดดี้ฮาวในคืนนี้นะฮะคล็อปบอกว่านิวคาสเซิลโอ้โหยอดเยี่ยมมากกำลังฟอร์มดีจริงๆเอ็ดดี้ฮาวก็มีส่วนสำคัญมากๆพวกเขาเนี่ย มีการเซ็นนักวิเคราะห์ของเราไปคนหนึ่งด้วยก็คือมาร์คลีแลนด์เนี่ย ซึ่งนี่ก็สำคัญ แล้วก็มาร์คเนี่ยผมอยากจะบอกมาร์คนะถ้าคุณดูอยู่ จะบอกมาร์คไว้แล้วว่าเราเล่นแตกต่างไปจากเดิมเยอะเลยนะซึ่งมันยอดเยี่ยมมากกับการที่เราได้เห็นความแตกต่างภายในทีมของเราเองด้วยเจนเขาบอกนะเช่น ตั้งแต่ย้อนกลับไปตั้งแต่ครั้งนู้นโอริกี้เคยยิงประตูใส่นิวคาสเซิลเนี่ย ตอนนั้นทั้งสนามแอนฟิลด์ลุกเป็นไฟเลยเราคาดว่ามันจะเป็น แบบนั้นอีกครั้งหนึ่งหวังว่าจะเป็นแบบนั้นอีกครั้งหนึ่ง เราต้องทำให้ชัวร์ว่าเราจะใส่สุดในการเจอกับนิวคาสเซิล นะ อ่ะ คล็อปก็มุ่งมั่นฮะแล้วก็ confirm ว่าไม่ประมาทจะใส่เต็มแน่นอน ทีนี้มาดูเรื่องนี้ครับเรื่องนี้น่ารักมากครับผมชอบมากผมอยากเล่าให้ฟังมากเหลือเกินนะครับมาดูกันเกี่ยวกับ เจอร์เก้นคล็อปแกบอกว่าแกรักสโมสรลิเวอร์พูลจริงๆสาเหตุที่อยู่ต่อเนี่ยเพราะแกรักที่นี่ แล้วก็พูดถึงเรื่องการเปลี่ยนเนื้อเพลงด้วย เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ คือต้องย้อนความแบบนี้ฮะว่า หลายๆคนอาจจะเพิ่งได้ยินแล้วนะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย แฟนบอลเริ่มแต่งเพลงให้เจอร์เก้นคล็อปแล้วซึ่งปกติเพลงมันจะมีให้แต่ให้ส่วนใหญ่เป็นแบบนักเตะใช่ป่ะนักเตะที่หลายๆคนมีเพลงของตัวเองเยอะเลยแทบจะทุกคนอ่ะ เจอร์เก้นคล็อป มีเพลงของตัวเองแล้วนะไอเนื้อเพลงเดิมของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยมันก็เป็นเนื้อเพลงที่ผมแปลเป็นไทยแล้วมันก็ ร้องเป็นอารมณ์ที่ว่าเจอร์เก้นคล็อปเนี่ย บอกกับพวกเราว่าเดี๋ยวจะพาทีมเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วซึ่งเขาพูดแบบนั้นแล้วเขารักษาคำพูดเขาพาเราเป็นแชมป์ได้เรารู้สึกภาคภูมิใจยินดีเหลือเกินที่มีคล็อปเป็นลิเวอร์พูลเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเป็น is a Red เนี่ยนะเราดีใจจริงๆที่เขาทำในสิ่งที่เขาพูดได้นี่คือเพลงที่ ช่วงหลังฮิตมากฮะในสนามแอนฟิลด์หรือเกมเยือนก็ตามร้องเพลงนี้บ่อยมากครับบ่อยจนคล็อปเนี่ยให้สัมภาษณ์เลยบอกว่าโอ้โห ผมปลื้มนะที่มีเพลงของผมเนี่ยแต่บางทีผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยร้องบ่อยไปนะ <laughs> มันบ่อยไปเพราะว่าปกติเนี่ยมันจะต้องเป็นร้องให้กับนักเตะนักเตะเล่นในสนามอะผมไม่ได้เล่นไงผมยืนคุมข้างสนามนะแต่ แฟนบอลร้องให้ผมเยอะมากนะแต่ก็ขอบคุณแฟนบอลทีนี้เนี่ย หลังจากที่คล็อปต่อสัญญาใช่ไหมครับเพื่อนๆรู้ไหมฮะว่า พอคล็อปให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า key man จะใช้คำว่า key man ก็ไม่ได้ต้องใช้คำว่า key girl หรือว่า key woman สำคัญก็คือ ภรรยาศรีภรรยาของเขาที่เป็นคนบอกอย่างนั้นว่าเฮ้ยไม่อยากไปไหนอ่ะยังไม่อยากไปเร็วอ่ะอยากอยู่ต่อ อยากให้เราอยู่ที่ลิเวอร์พูลต่อก็เลยทำให้เริ่มกลับมาเปลี่ยนใจที่ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลไงคือศรีภรรยาเห็นดีเห็นงามด้วย พอเขาพูดแบบนี้เท่านั้นแหละนะฮะเดี๋ยวให้ดูอันนี้ฮะ แฟนบอลเริ่มไปเปลี่ยนเนื้อเพลงเพิ่มครับ เป็นทำนองเดิมที่ร้องเพลงคล็อปเมื่อสักครู่นี้แต่เนื้อเพลงก็เปลี่ยนเป็นแบบว่าโอ้โหเชิดชูอุลล่านะฮะอุลล่าก็เป็น ภรรยาของคล็อปอะว่า ดีใจมากๆที่ภรรยาของเจอร์เก้นคล็อปเป็น Scouser ดีใจมากๆที่เขาไม่ย้ายบ้านไปไหนอะไรแบบนี้ก็เชิงเนี้ยคือเปลี่ยนเนื้อเพลงมาเลยฮะแบบ มีภรรยาของคล็อปอยู่ในเนื้อเพลงด้วยแล้วก็ภาพนี้ผมให้ดูหลายๆคนน่าจะจำกันได้เป็นภาพตอนที่เราฉลองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยที่6 ภรรยาของคล็อปเนี่ยมายืนตรงนี้แล้วก็ชูมือให้กับคล็อปด้วย ตรงที่เขาแห่ฉลองกันนะสุดยอดมากฮะ เราจะเห็นไกลๆนั่นคือรถบัสแต่ภรรยาไม่ได้ขึ้นรถบัสนะภรรยาอยู่ข้างนอกแต่ว่ายืนบนถังอะไรไม่รู้แล้วก็ชูมือให้คล็อปนะ ทีเนี้ยคล็อปถูกถามถึงเรื่องนี้ว่าเป็นไงบ้างนะการที่แฟนบอลก็ไปเปลี่ยนเนื้อไปแก้เนื้อปรับเนื้อให้กับภรรยาคุณด้วยเนี่ยคล็อปบอกว่าโอ้โหมันดีมากเลยนะแต่ว่า เธอเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นักนะแล้วเธอเดินมาถามผมว่า นี่ คุณไปทำอะไรเนี่ยไปบอกเขาหมดทำไมว่าฉันมีส่วนร่วมกับอันเนี้ยนะ คล็อปก็บอกว่าอ๋อก็แค่บอกความจริงไงนะ ซึ่งเราเนี่ยเป็นครอบครัวนะเราเป็นครอบครัวที่ happy มีมุมมีเป็นครอบครัวที่มีอารมณ์ที่ดีมากๆนะแล้วก็เหล่าโค้ชคนอื่นๆด้วยเช่นกันเราทุกคน happy เราทุกคนคำว่าเราทุกคนคือทั้งโค้ชทั้ง staff ทั้ง ครอบทั้งครอบครัวเลยนะ happy กับที่นี่กับที่ลิเวอร์พูลเนี่ย เราต้องการช่วยสโมสรให้ประสบความสำเร็จมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และยาวนานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ลิเวอร์พูลคือบ้านสำหรับของพวกเรา นั่นแหละคือเหตุผลที่ผมอยากอยู่กับทีมต่อไปให้นานยิ่งขึ้น มีสโมสรอื่นๆนะท่อนนี้สำคัญมากมีสโมสรอื่นๆนะที่ก็ดีๆเหมือนกันแหละ แต่สำหรับผมแล้วลิเวอร์พูลคือสมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับผม ดีที่สุดสำหรับผม โอ้โหได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมถามเพื่อนๆทุกๆคน คำเดียวว่า ถามประโยคนึงว่า แล้วเราจะไม่รักเจอร์เก้นคล็อปได้ยังไงวะใช่ปะครับ เนาะ คือแบบสุดจริงฮะ กุนซือคนนี้คือแบบ เหมือนทำให้เราสามารถ ตกหลุมรักเขาแล้วตกหลุมรักเขาอีกตกหลุมรักเขาแล้วตกหลุมรักเขาอีกนะอ่ะ ยังมีเรื่องราวอื่นๆที่นำมาฝากอีกเพียบเลยนะขอบคุณสปอนเซอร์กันสั้นๆก่อนสำหรับพรีเมียมครับพิซซ่านิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง400ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้านะฮะในกรุงเทพมี8สาขาที่นครปฐมเป็นสาขาใหม่สาขาที่9ด้วยนะครับสามารถไปนั่งกินที่ร้านก็ได้นะครับหรือว่าโทรสั่ง Delivery 021054555 การันตีความอร่อยนะครับ มาดูกันที่เจอราร์ดกันบ้างนะครับแสดงความเห็นถึงการต่อสัญญาของเจอร์เก้นคล็อปนะครับนะถูกนักข่าวถามตอนสัมภาษณ์แถลงข่าวก่อนเกมของอาร์เซนวิลล่านี่แหละนะครับ เจอราร์ดแกก็โอ้พูดไว้เยอะเหมือนกันนะ คือหนึ่งเลยแกบอก แกก็เป็นแฟนหงส์อ่ะแกก็บอกแกก็รู้สึกยินดีเหมือนกับที่เราทุกคนที่เป็นแฟนหงส์อ่ะทั่วโลกอ่ะยินดีนี่คือข่าวที่โคตรดี เจอราร์ดบอกว่าการที่คล็อปต่อสัญญากับลิเวอร์พูลเนี่ย นี่คือการเซ็นสัญญาที่ สำคัญที่สุด most important signing เลยนะ for many years to come ในอีกหลายๆปีข้างหน้าที่จะถึงเนี่ยคือการที่เซ็นสัญญาคล็อปได้ยาวๆนะมันเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้ว นะ ก็ นั่นแหละครับขนาดเจอราร์ดยังรู้สึกเนื้อเต้นกับการต่อสัญญาของเจอร์เก้นคล็อปเลยนะ นะก็เป็นกำลังใจให้กับเจอราร์ดด้วยฮะเขาก็มีบทบาทหน้าที่ของเขากับแอสตันวิลล่าส่วนเราตอนนี้คล็อปก็อยู่กันไปยาวๆฮะส่วนเจอราร์ดเราทุกคนก็ยังคง ส่งกำลังใจเชียร์อยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะนัดสุดท้ายที่เจอกับ แมนซิตี้เนี่ยฝากด้วยนะเฮียเจิดฝากด้วย อ่ะทีนี้มาดูกันที่ stat อันนี้ครับน่าสนใจมากๆนะครับ นี่คือสถิตินะครับ เกมรับ ผู้เล่นใน5ลีกหลักยุโรปนะย้ำว่าเอาแค่5ลีกหลักยุโรป นับสถิติการ interception นะครับ interception คือการอ่านจังหวะ ก่อนที่บอลจะถึงคู่แข่งแล้ววิ่งเข้าไปตัดบอลก่อนเข้าไป ตัดบอลได้ก่อนคู่แข่งนั่นแหละนั่นคือเขาเรียกว่าการ interception นะครับแล้วก็ recovery recovery น่าจะรวมหมดทั้งการเอาบอลกลับมาครอบครอง อะไรลักษณะพวกนี้ นะฮะ นะครับซึ่ง ปรากฏว่า อันดับหนึ่งครับคือทั้ง recovery และ interception เนี่ยรวมกันนะ ต่อเกมนะครับ 3.80 ซึ่งเป็นติอาโก้ อัลคันทาร่าของพวกเรานะฮะที่เราทุกคนพูดกันถึงว่าโอ้คุมเกมอยู่หมัดผ่านบอลขั้นเทพเนี่ย แต่สถิติการ interception และการ recovery บอล อันดับหนึ่งของ ยุโรป5ลีกหลักนับเฉพาะมิดฟิลด์ นะ นั่นแปลว่าเขาคือมิดฟิลด์ที่ครบเครื่องนะทั้งเกมรุกและเกมรับเราจะเห็นว่าช่วงหลังอ่ะ แกอ่านบอลแล้วเข้าไปตัดบอลอ่านบอลแล้วเข้าไปตัดบอลได้แบบเฉียบมากถูกไหม แต่ให้ดูอันดับที่2ด้วยฮะอันดับที่2สำหรับในหมวดเดียวกันเนี่ย 3.67 ครั้งเนี่ยคือ ออริยองชูอาเมนี่ กองกลางของโมนาโกที่เป็นข่าวกับเรานี่แหละ ไม่แปลกใจเลยทำไมลิเวอร์พูลถึงอยากได้ชูอาเมนี่กองกลางตัวรับคนนี้นะคือติอาโก้ไม่ใช่กลางรับแต่ติอาโก้แกอ่านเกมแล้ว tackle ดีไงในช่วงหลังแต่ไอเนี้ยอันนี้กลางรับแท้ๆทีเนี้ยมาดูสถิติอีกเว็บหนึ่ง เมื่อสักครู่นี้เว็บหนึ่งอันนี้อีกเว็บหนึ่งเว็บ WhoScored บอกว่าถ้านับเอาแค่การ tackle อันนี้เป็นการ tackle แล้วคือการเข้าปะทะเลยเข้าปะทะแย่งบอลเนี่ย ชูอาเมนี่ tackle สำเร็จบวกกับ interception ก็คือการอ่านบอลเข้าไปตัดบอลนะรวมแล้วในซีซั่นนี้170 ครั้ง มากกว่าผู้เล่นทุกคนใน5ลีกหลัก คือเราตัดไอ้ recovering ไปเอาเป็น tackle บวกกับ intercept อะทั้งการอ่านเกมไปตัดและการเข้าไป tackle รวมกันมากที่สุดใน5ลีกหลักคือ นี่คือโอ้โหมิดฟิลด์ตัวรับตัวท็อปของยุโรปปีนี้ แปลกใจไหมล่ะว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงอยากได้นะฮะแต่ก็ต้องไปแย่งกับเรอัลมาดริดหน่อยนะครับซัมเมอร์นี้มาลุ้นกันฮะได้ไม่ได้เดี๋ยวรอดูกัน ทีนี้ข่าวยังมีเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับข่าว gossip ซื้อขายนะครับจากเว็บไซต์ Fanatic นะครับใน สื่อในประเทศตุรกีนะครับก็ต้องบอกว่าให้กรองไว้ก่อนนะสื่อตุรกีผม โดนสับขาหลอกมาก็หลายทีแต่ว่าอ่ะฟังไว้ถือว่าเป็น gossip เขาบอกว่า ลิเวอร์พูลนะครับสนใจกองหน้าคนนี้ฮะเป็นกองหน้าทีมชาติตุรกีที่ชื่อว่าเอเนสอูนาวนะฮะ ปัจจุบันอยู่กับสโมสรเกตาเฟ่แล้วก็ฟอร์มยอดเยี่ยมมากครับยิงไป15ประตูในลาลิก้าสเปนซึ่ง15ลูกที่ยิงได้เนี่ยเป็นรองดาวซันโวนะครับรองมาจาก เบนเซม่าคนเดียวคือเบนเซม่านี่คือแบบปีนี้สุดๆจริงๆแต่อันดับ2รองลงมาก็คือ กองหน้าของเกตาเฟ่คนนี้เลยนะครับ โดยในรายงานเนี่ยเขาบอกว่าลิเวอร์พูลครับกำลังตามหานะฮะ คนเข้ามาทดแทนตำแหน่งของมินามิโนะโอริกี้นะรายงานเขาบอกแบบนั้นนะคือโอริกี้เนี่ยน่าจะแยกย้ายกันส่วนมินามิโนะก็อาจจะโดนขาย ซึ่งกำลังตามหาตัวแทน ทีเนี้ยเขาบอกว่า ดาวินนูนเยสเนี่ยก็เป็นรายชื่อที่ลิเวอร์พูลก็ให้ความสนใจด้วยเช่นกัน นะฟอร์มก็ยอดเยี่ยมมากๆแต่ว่าราคาเนี่ยมหาแพงเลย70ล้านปอนด์ แต่มีอีกหนึ่งเป้าหมายครับที่ฟานาติกบอกว่าลิเวอร์พูลก็สนใจเช่นกันนั่นก็คือ เอเนสอูนาวนี่แหละนะครับซึ่งดูจะเหมาะสมกับลิเวอร์พูลด้วยนะครับค่าตัวก็น่าจะถูกลงมาและปีนี้อย่างที่บอกว่า เออร์เนสอูนาวเนี่ย top form ที่สุดในอาชีพเลยอายุ24ปีนะครับเป็นกองหน้าร่างใหญ่พอสมควร187เซนติเมตรโหม่งเก่งยิงคมนะฮะก็ ไม่รู้ว่าสนจริงไม่จริงอ่ะเราก็ฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับนะให้จำชื่อนี้ไว้ เพิ่งโผล่มาครั้งแรกเลยทีนี้มาดูสีสันเรื่องของโมซาร่ากันบ้างนะครับผมนำมาฝากกันนะก็ซาร่าได้รางวัล FWA Player of the Year นะครับหรือว่ารางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งปี 2022 นะครับ ในสาขาของ FWA คือ สมาคมนักข่าวฟุตบอลนะครับ นะก็ยินดีกับซาร่าด้วยผลโหวตเอาชนะเดอบอยไป4คือซาร่าได้ 48% นะเอาชนะเดอบอยไปได้นะสำหรับปีนี้เป็นซาร่าได้นะครับ ซึ่ง FWA เนี่ยซาร่าเคยได้มาทีหนึ่งแล้วเหมือนกันเมื่อปีนู้นแหละปีที่ท็อปจะจัดอ่ะตอนนั้นซาร่าได้ทุกสถาบันไง ได้เมื่อปี 2017-18 แต่ปีนี้มาได้อีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่2สมัยที่2นะครับ ส่วนนักเตะเราเนี่ยเคยได้อีกคนหนึ่งที่เคยได้ก็คือจอร์แดนเฮนเดอร์สันเมื่อปีที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกกับหลุยส์โซเลสก็เคยได้นะปี 2013-14 นู่นอันนี้เอาย้อนแค่นี้แล้วกัน นะ ส่วนจริงๆมันยังมีอีกรางวัลหนึ่งที่ใหญ่กว่าถ้าว่ากันตามตรงนะ PFA Player of the Year นะครับ PFA คือสมาคมฟุตบอลอาชีพอันนี้รางวัลนี้เขาได้รับการยกย่องว่าใหญ่กว่านะซึ่งปีนี้ยังไม่ประกาศ เดี๋ยวประกาศน่าจะประมาณปลายซีซั่น2ปีที่ผ่านมาเป็นเควินเดอร์บอยแต่ถ้า3ปีที่แล้วกับ4ปีที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นซาร่ากับฟันไดไงปีนี้มารอดูว่าจะเป็นเดอร์บอยปีที่3หรือว่าจะเป็นซาร่าที่มาได้เป็นปีที่2ของเขา นะก็รอติดตามกันดู นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับ